มาลัยคือกลางใส่รองเท้าแล้วขึ้นเวทีเลยเจ้าจนมันหักไปเลย แบบตัช เดี๋ยวเราต้องรอ ย้ายห้อง ไปย้ายที่กัน สู้ๆนะคะดอกมาลัยเพิ่มเรื่อยๆขอบคุณทุกคนที่เข้ามาแล้วก็อยู่เป็นครอบครัวมาลัยนะคะ มาลัยอาจจะแบบว่าไม่ได้เข้าไปพูดคุยอะไรมากแต่มาลัยเนี่ยอ่านอยู่ตลอดวันนี้ก็เข้าไปอ่านประมาณห้ารอบเวลาพักเที่ยงอะไรประมาณนี้มาลัยจะเข้าไปอ่านตลอดแต่มาลัยจะไม่ได้แบบไปพูดคุยอะไรมากมาย เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามาลัยรู้สึกว่ามาลัยต้องรับฟังมากกว่าพูด รับฟังแล้วก็พิจารณาตัวเองหนูได้แล้วค่ะใช่ไหมคะใช่แล้ว <laughs> โอ๊ย โพสเลยโพส story บ่อยๆนะนะติดตามอยู่ตลอด ใจเหรอ คนลุกคือ เก็บผมก่อน <laughs> โอ้ยน่าเปลี่ยนเลยอ่ะ